สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมนะพี่นะวันนี้ก็ราคาแตกต่างกันออกไปครับผมเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่1เลยนะพี่นะนี่ พิมพ์รัศมีประภามณฑลนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ นี่องค์นี้รายการที่1ครับผม นี่ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมรับหลายองค์มีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะพี่นะ นี่ด้านหลังจะมีรอยจานเก่าๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข1นะพี่นะ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลข1นี่ขอ300 บาทนะพี่นะขอ300 บาทถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็จดหมายเลขจดราคาไว้ด้วยนะพี่นะจะได้มาแจ้งกันให้ตรงกันนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นหมายเลข2เป็นปู่ทวดเนื้อว่านน่าจะเป็นทางวัดห้วยมงคลนะองค์เนี้ย เนี่ย องค์เนี้ยเนื้อว่านที่สวยเลยนะ น่าจะเป็นทางวัดห้วยมงคลนะครับผม เนี่ย นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทางวัดห้วยมงคลนะเป็นพิมพ์ เหมือนคล้ายเป็นพิมพ์พระรอดเล็กอะไรอย่างนั้นนะพี่นะเนี่ยองค์เล็กๆกำลังไซส์หน้าแขวนเลยนะครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข2นะพี่นะ องค์นี้ขอ300 บาทครับผมหมายเลข2ขอ300 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตหมายเลข3นี่องค์นี้ หมายเลข3นะองค์นี้ผมว่าพิมพ์ทรงสวยนะ นี่ดู นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข3นะ นี่ครับ พิมพ์ทรงสวยอยู่นะองค์นี้ผมว่านะ นี่ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลข3นะพี่นะ นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลข3ครับผม นี่วันนี้มีมาไม่เยอะนะแต่ผมค่อยๆไล่ๆให้ทีละองค์ไปนะพี่นะวันนี้ผมมีมาไม่หลายรายการครับผม นี่เห็นไหม เนี่ย องค์นี้หมายเลข3นี่ผมขอ400 บาทนะขอ400 บาทครับผมหมายเลข3ต่อไปเป็นหมายเลข4จะเป็นพ่อเงิน ปืนแตกนะนี่จะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตก หมายเลข4ครับผม นะครับนี่ จะเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกนะพี่นะองค์นี้หมายเลข4ครับผมนี่ นะครับ นี่ขอ300 บาทนะพี่นะหมายเลข4นี้ขอ300 บาท ต่อไปเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตหมายเลข5นี่ เหรียญสมเด็จ พุทธจารย์โตครับผม นี่ หมายเลข5นะพี่นะ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข5นี่ผมขอ300 บาทนะพี่นะขอ300 บาทหมายเลข5ต่อไปเป็นหมายเลข6นี่องค์นี้ ขอแบ่งเจ้าของเดิมมาเลยนะ ผมว่าเป็นพิมพ์หายากอะไม่ค่อยได้เจอนะจะเป็น เขาเรียกผงจันลอยหลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกนะองค์นี้จะพิเศษตรงที่ว่าด้านหลังจะมีรอยจานยันนะ เนี่ยปกติจะเจอแต่แบบว่าไม่มีรอยจานยันอันนี้ผมขอแบ่งเข้ามาครับผม เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่ ดูเนื้อหากันก่อนนะพี่นะเป็นพระผงจันลอยหลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกลองหาข้อมูลกันก่อนได้นะบางทีบางองค์ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะลองหาข้อมูลกันก่อนได้ครับผม นี่ ผมขอแบ่งเข้ามาเลยเนื้อหาเก่าๆเลย นี่ ผมเห็นมีรอยจานนะพี่นะปกติผมเจอแต่ไม่มีรอยจานแต่ก็ไม่ได้เอามานะ นี่ไหมดูรอยจานนะเห็นไหม เนี่ยดูครับ เนี่ย รอยจานที่สวยเลยนะ นี่ นี่ครับเป็นพระผงจันลอยนะแต่เป็นองค์ใหญ่อยู่นะ นี่ มา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย รู้สึกว่าองค์นี้จะเป็นองค์แรกที่ผมนำมาลงให้พี่ๆได้ดูนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข6นี้ผมขอสัก700 บาทนะขอ700 บาทหมายเลข6นะขอ700 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข7จะเป็นเหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อเกษมนี่ผมได้มากรอบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะได้มาแบบนี้เลย ส่วนเนื้อเจ้าของเป็นเนื้อเงินนะผมก็ ไม่มั่นใจนะพี่นะลองพิจารณากันดูครับผม นี่ เป็นเหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อเกษมนะพี่นะ นี่ครับ นี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้ผมขอ500 บาทครับผม หมายเลข7ขอ500 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข8จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพร้อมเลี่ยมกรอบเงินลงยานี่ เหรียญระฆังหลังสชนะนี่สช หลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผม ขอ500 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอหมายเลข9สมเด็จลายเสือนะ สมเด็จลายเสือหลังแปะทองคำเปลวจานครับผม นี่ หลังแปะทองคำเปลวจาน นี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข9นี่ผมขอ300 บาทครับผม ขอ300 บาทหมายเลข9ต่อไปเป็นสิงห์งาแกะหมายเลข10เป็นสิงห์สองขวัญงาแกะ หมายเลข10ครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข10นะพี่นะขอ500 บาทครับผมหมายเลข10ขอ500 บาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข11จะเป็นขุนแผนหลังจากนารายณ์หลวงพ่อโบ้ยครับผม หมายเลข11นะองค์นี้ นี่ครับ เป็นขุนแผนหลัง จากนารายณ์หลวงพ่อโบ้ยครับผม นี่ หมายเลข11นี้ผมขอ300 บาทครับผม300 บาทหมายเลข11ต่อไปเป็นพระผงไตรมาสหลวงพ่อทบหมายเลข12ครับผม พระผงไตรมาส หลวงพ่อทบหมายเลข12นะ นี่ องค์นี้ขอ300 บาทครับผมหมายเลข12ขอ300 บาท ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อหยกแกะหมายเลข13นี่หลวงพ่อเงินเนื้อหยกแกะ นะครับ หมายเลข13แล้วพี่นะ นี่ ขอ300 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14 14จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเขาเรียกลงถมหรือลงอะไรนะได้มาแบบนี้เลย เนี่ย นะครับ หมายเลข14นะพี่นะองค์นี้ขอ300 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นเหรียญโล่หลวงพ่อพรหมหมายเลข15เหรียญโล่หลวงพ่อพรหม นะครับ หมายเลข15ครับผม นี่ ขอ300 บาทครับผมหมายเลข15ขอ300 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมครับผม นี่ หมายเลข16หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมครับผม นี่ ขอ400 บาทครับผมหมายเลข16ขอ400 บาท ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงหมายเลข17นี่ ปิดตา หลวงพ่อทับวัดอนงหมายเลข17ครับผม องค์นี้ขอ300 บาทครับผมขอ300 บาทหมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18จะเป็น สมเด็จเนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะ นี่ นะครับด้านหลังจะมีรอยจานนะนี่ จานยันครับผม นี่องค์นี้หมายเลข18นะพี่นะ นี่ครับ นี่หมายเลข18นี่ผมขอ500 บาทครับผม ขอ500 บาทหมายเลข18ต่อไปเป็นหมายเลข19เป็นเหรียญพระพุทธชินราช นี่ เหรียญพระพุทธชินราช นะครับ หมายเลข19ครับผม19นี่ผมขอ300 บาทนะ ขอ300 บาทหมายเลข19ต่อไปเป็นปลายงานแกะพระพุทธ หมายเลขที่20ครับผมนี่ ปลายงานแกะพระพุทธ นี่ ขอ200 บาทครับผมหมายเลขที่20นะขอ200 บาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่21จะเป็นชินราชอินโดจีนพร้อมตลับผมว่าน่าจะเป็นพวก เงินผสมนะแต่คือตลับลีนาหาตึกเลย นี่ดูนะหาเก่าๆองค์นี้ เจ้าของบอกไม่มีโค้ดแต่ผมยังไม่ได้แกะดูนะเดี๋ยวผมแกะดูไปพร้อมๆกันเลย แต่ผมถามเจ้าของมาว่า มีโค้ดไหมเขาบอกไม่มีโค้ด ผมก็เลยไม่ได้แกะดูนะ ก็เลยเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันเลยครับผม นี่ผมชอบเนื้อหาเฉยๆนะ เนื้อหาเก่าดี นี่เนื้อหาเก่าดีครับผมแล้วได้พร้อมตลับแบบเนี้ย เนี่ยดู ได้เป็นตลับแบบนี้นะ เนี่ยเขาใส่แบบนี้เลยเพราะว่าเขาใส่ใช้นะแต่เราแกะไปดูพร้อมๆกันเลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้ นี่นะครับนี่ ดูตลับนี่ หนาๆเลยนะตลับหนาๆเลย ตลับก็ไม่ได้บางจนน่าเกลียดนะพี่นะเนี่ย ตลับก็ ใส่มาพอดีเป๊ะเลย นี่นะฮะเก่าๆแบบนี้เลย ชินราชอินโดจีนครับผมนี่ มา นี่ครับ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อหาผมว่าสวยดีเลยนะองค์เนี้ย นะครับ นี่ นี่ องค์นี้ผมขอ700 บาทนะขอ700 บาท พร้อมตลับเลยนะไม่ใช่ว่าผมให้ไปแต่องค์พระนะผมให้ไปหมดเลยนะครับพร้อมตลับเขาเลยนะเดี๋ยวผมใส่ตลับคืน นี่มาใช้ตลับแล้วนี่สวยเลยนะพี่นะพร้อมใช้เลยครับผมขอ700 บาทนะองค์นี้ ขอ700 บาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่22 22จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โง่น นี่ รูปหล่อหลวงปู่โง่น นี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่โง่น องค์นี้หมายเลขที่22 22นี่ผมขอ300 บาทครับผมหมายเลขที่22นี่ขอ300 บาทนะรูปหล่อหลวงปู่โง่น ต่อไปเป็นหมายเลขที่23เป็น เขาเรียกเป็นหมายธนูไหม เนี่ย เนื้อผงคุกลักนะพี่นะผมว่านะ ครับ องค์เนี้ยหมายเลขที่23นะพี่นะขอ300 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยหมายเลขที่24โคชสิงห์ใช่ไหม โคชสิงห์หลวงพ่อจ้อยนี่ ครับ หมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ นี่หมายเลขที่24นะ นี่ องค์นี้ขอ900 บาทครับผมขอ900 บาทหมายเลขที่24ต่อไปเป็นกะลาแกะราหูหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขที่25นี่ กะลาแกะราหู ด้านหน้านี่มีรอยจานบางๆนะพี่นะเนี่ยรอยจานทั้งนั้นเลยนะพี่นะเนี่ย นะครับ ด้านหลังนี่ก็มี นี่เก่าแบบนี้เลย นี่นะฮะเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ เนี่ยจานเก่าเลยนะครับเนี่ย องค์นี้ขอ300 บาทครับผมหมายเลขที่25แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ